ก่อนจะไปดูคลิปนี้นะครับผมยังมีผู้ชมอีก 91.1% นะครับที่ยังไม่กดติดตามผมนะครับผมอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแล้วก็กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับผมแล้วถ้าชอบมากๆก็อย่าลืมกดแชร์ผมด้วยนะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ไปดูกันได้เลยนะครับผม
โอเคก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยกันนะครับที่ผมไซโคนก้าเคนทอสปาราเฟลเคียวยะ Channel นะครับ
ไอ้ยาจะแล้วอะไร
แล้วก็ พี่โต๊ดนี่นะครับผมนะฮะก็วันนี้ในเกมของ Minecraft นั่นเองนะครับวันนี้
ลืมเขา
นี่ไมครับเหรอ
เราก็จะมา เล่นเอา Minecraft ดิก็วันนี้เราจะเล่น
เอา มองอัด
ฟังก่อนวันนี้เราก็จะมาเล่น Minecraft Among Us นี่ทุกคนครับก็คือ Minecraft ซ่อนแอบปกติไงครับวันนี้เรามาเล่นซ่อนแอบ Among Us เองนะครับก็วิธีเล่นของเราเนี่ยก็จะไม่เหมือนซ่อนแอบทั่วไปนะครับก็คือว่าเดี๋ยวเราจะมีเครื่องสุ่มนะครับสุ่มว่าแต่ละคนจะได้เป็นบทบาทอะไรก็คือจะมีผู้รอดชีวิตทั้งหมด4อันนะครับแล้วก็จะมีฆาตกร1อันก็คือเวลาเราสุ่มเนี่ยเราจะไม่รู้ว่าของใครเป็นของใครนั่นเองครับแบบว่าแบบคนนู้นเป็นฆาตกรหรือเปล่าไม่แน่ใจนั่นเองครับก็คือผู้รอดชีวิตเนี่ยต้องเอาชีวิตรอดให้ได้ทั้งหมด4นาทีเพื่อรอดจาก ในแมปนี้นะครับเพื่อรอดจากฆาตกรนะฮะฆาตกรก็ต้องฆ่าเนียนๆนะครับแล้วก็ถามว่าถ้าฆาตกรฆ่าคือผมปิดทุกคนเนี่ยปิดแชทไว้นะทุกคนก็คือว่าเวลาฆาตกรฆ่าเขาจะไม่รู้ว่าใครเป็นคนฆ่านะครับแบบว่าคนอื่นอะนะโอเคทุกคนมาสุ่มดีกว่าว่าใครจะเป็นฆาตกรสุ่มเลยครับห้ามกดคลิกขวาดูกดดูเครื่องกดปุ่มเท่านั้นนะครับกดปุ่มนั้นกดปุ่มนั้น
ไอพี่ต๊อดเป็นพี่ต๊อดเป็นพี่ต๊อดเป็น
โอเค ยัง โอเคผมรู้แล้วผมเป็นอะไรผมรู้แล้วว่ะโอเคส้มโอเคหนึ่งในพวกเรา5คนนี้มีฆาตกร
อ้าว ว้า
พี่แซมเป็นพี่แซม
อ่
ทุกคน
เป็น
า
เอาทุกคนหยิบของเลยหยิบของได้เลยในกล่องแต่ว่าห้ามหยิบให้คนอื่นรู้นะว่าเราหยิบอะไรไปนะครับเข้าใจไหมห้ามหยิบให้รู้
เฮ้ยใครหยิบดาบอ่ะใครหยิบดาบไปอ่ะ
โอเคเอ้ยมีคนหยิบดาบไปแล้วมีคนหยิบดาบไปแล้วอยู่เป็นฆาตกร
ไอ้
ใคร
นี่
เข้าชาร์จใครเข้าชาร์จสูตร
ไอ้ก็ไปขวาหรือซ้ายก็ได้แล้วแต่เลยอันนี้จะไปทางขวาทางซ้ายอะไรผมไปทางซ้ายแล้วผมไปสีแดงผมชอบสีแดงนะครับทุกคนทุกคนเตรียม standby เรียบร้อย standby เรียบร้อย
ไปสีแดงด้วยไปด้วย
10 9 8 7
เฮ้ยคุณดับเป็นแน่เลย
6 5ยังไม่ผมนับให้เห็นว่าทุกคนต้องซ่อนนะครับ
เฮ้ยพี่แอบ
ช่วย
เฮ้ยแบบ
2
ด้วย
อะไรอ่ะพี่แอบเลย
1 4 ทีจะเวลาเลยครับทุกคนฆาตกรสามารถเริ่มฆ่าได้แล้วนะครับ ฆาตกรสามารถเริ่มฆ่าได้แล้วตอนนี้ผมเห็นสีดำว่ะผมเห็นสีดำว่ะเฮ้ยไอ้ก้าเป็นหรือเปล่า
หนีเลยหนีเลย
เฮ้ย ลืมบอก
ทำไม
ห้ามบอกด้วยห้ามบอกคนห้ามบอกด้วยนะว่าใครเป็นนะครับห้ามบอกด้วยเฮ้ยเดี๋ยว
ว้า
เฮ้ย ผมรู้ป่าวะเหมือนผมจะรู้อ่ะเดี๋ยวว่าใช่ป่ะเอ้ยไม่น่าใช่พี่ต้นมึงกินน้ำมันทองอ่ะ พี่ต้นมึงโกงอ่ะ
เออใช่เหรอ
เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยสีดำสีขาวตรงไปนี้ครับเขาเป็นหรือเปล่าไอพี่ต้นเองเป็นวะ
เฮ้ยกล้าตีพี่ตกนี่กล้าเป็นปะเนี่ย
มันก็คือซ่อนแอบดีๆทุกคนนะผมแอบดีกว่าผมว่าผมอยากสู้ใครวะผมแอบดีกว่าผมจะมองเลสว่ะ
เอ้า ใครทำอะไร
โอ้ยผมขึ้น
แอบละ เฮ้ยเห็นปลา
อุ้ยผมโดนยิงผมโดนคุณปายิง
เฮ้ยปลามีธนู เฮ้ยปลาเดี๋ยวปลาเป็นปะเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยพี่ปายิงผมทำไมอ่ะเฮ้ยพี่ปาเป็นเหรอ
พี่ต้นเป็นปะเนี่ย
เออ
จริงกูไว้ใจมึงเลย
ฮะ
อะไรเนี่ย
พี่ต้นเป็นปะเนี่ย
ผมไม่ได้เป็น
ฉันไว้ใจใครได้บ้าง
เฮ้ยพี่ต๊อดไปพี่ต๊อดไป
ไปแล้ว ฉันไป แอบดีกว่าผมแอบเดี๋ยวรู้นะผมไม่อยู่แล้ว
เฮ้ยพี่ต๊อดมาตามผมมาเฮ้ยพี่ต๊อดเป็นเฮ้ย
เฮ้ยอย่า spoil อย่าบอกว่าใครเป็นนะครับเราต้อง
ไอ้ก้าเป็น
เออจริง
ห้ามบอกใครเป็นด้วย
เฮ้ยลูกเฮ้ยลูกากู
ลูกากู
กากู
ลูกเกี
เฮ้ยมีคนตามผมมีคนตามผม
ลูก
ลูกา
ไปดีกว่าไปดีกว่า
พี่โอ้ย
ว้าว
ไอ้โรคจิตจะตามผมนะครับไอ้โรคจิตเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยพี่ต๊อดไอ้กบฏไอ้กบฏ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ตก
ฆาตกรยังไม่ฆ่าเดี๋ยวฆาตกรฆ่าได้แล้วยิง
เบ้ง เป้ง
โอ้ยเอ้ยกล้าตีพี่ล่วงอ่ะ
บอกเลย ถ้าใครถือดาบอะผมใครถือดาบแล้วผมวิ่งเลยผมพูดเลยจริง จริงใช่ไหมเคียะเดี๋ยว
ฆาตกรเขามีชั้นเชิง
ฮะ
เฮ้ยเคียะ
จริง
เฮ้ยใครอ่ะเฮ้ยนี่ใครอ่ะ
คุณอะ เฮ้ยเฮ้ยชิบหายละมาแล้ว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 
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอาเร็วเหรอใคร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 อ่ะใครอ่ะ
เฮ้ยครูแซมครูแซมอะไรอะไรเฮ้ยเมื่อกี้ครูแซม
ตัวปลาค่ะ
อะไรเนี่ยเอือ
ปลาฆ่าพี่ทำไม
พี่ได้เราฆ่าฆาตกรจะเป็นอะไรไหมอะ
จริงเหรอจริงจริงมีส่วนเฮ้ยมีฆาตกรเขาตายว่ะทุกคนฆาตกรเขาตายว่ะเดี๋ยวดูดิฆาตกร
ใครวะใครเขาคือใคร
เฮ้ยไม่บอกไม่บอกไม่บอกฆาตกรไม่บอกเฮ้ยผมกำลังดูฆาตกรฆาตกรเขากำลังจะเนียนนะตอนนี้
เออ
เฮ้ยตอนนี้บอกเลยมีคนเป็นฆาตกรมีคนฆาตกรกำลังฆ่าคนอยู่ตอนเนี้ย
ผม
ครูลูกากูลู
เฮ้ย
เรียบร้อยครับตอนนี้ตายไปทั้งหมด2
กากู
ศพแล้วนะตอนนี้
เอาใครตายอีกอ่ะ
กล้าอยู่ไหน
เห็นแล้วฆาตกร
ไอพี่ต้นเป็นไอ้ก้าพี่ต้นเป็นพี่ต้นเป็น
พี่ต้น
เห็นแล้วฆาตกรทำไมอ่ะผมเห็นนะผมเห็นการ
เออ
เป่า
ฆาตกรรม
ไอ้ก้าตีเลยตีเลย
ครี
เฮ้ยไม่ใช่กูเฮ้ย เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
ไม่ได้
ผม
เอาเว้ย
ช่วยด้วย
ว่าน่าจะรู้ทุกคนแล้วว่าใครเป็นฆาตกรตอนนี้ครับน่าจะรู้ทุกคนแล้ว
ไม่ไกลไม่ไกลไม่ไกลยิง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 มันยิงมันยิงมันยิงมัน
เอ้ยอย่าแล้วพี่ต้น
จุ๊บ
อากาลูกัน
เรียบร้อย
พลังลูอากาลูอากาลูตุ่มตุ่มอากา
อ้าว
อาจจะลืมตุ่มๆ
ลู
หนี
ว่ะ
อากาลู
เฮ้ยฆาตกรฆาตกร
ชื่อไอพีโต๊ะมันหนี ไอฟีโต๊ะมันหนีไอฟีโต๊ะมันหนี
แป้ง
พี่ต้นต้นมันมีได้ไงวะ
ตอนนี้ทุกคนน่าจะรู้นะครับว่าใครเป็นฆาตกรตอนนี้นะน่าจะรู้ทุกคนแล้วนะครับ
เฮ้ย
พี่
เฮ้ยไปไหนวะไปไหนวะ
ไม่ไกลไม่ไกลมาเร็ว
วู้
จุ๊ว่ะ
เอา
จุ๊ว่ะเฮ้ย
แป้ง
ไหนวะ
จุ๊ว่ะพี่โตจุ๊ว่ะ
แป้ง
เอ้ยมึงยิงกูทำไมเนี่ย
นี่เหลือเวลาอีก1 นาทีครึ่งนะตอนนี้
โอ้ยเอา เฮ้ยเฮ้ยมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
พี่ได้รอฆ่าฆาตกรได้ไหมอ่ะพี่
ไอ้ก้าอยู่ใกล้ฆาตกรทำไมก้า
เว้ยเว้ย
ฆาตกรฆาตกร
แป้งแป้ง
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
ตายแล้วพี่ต้นตายแล้ว
แป้งแป้ง
เรียบร้อยไอ้พี่ต้นมึงเกลียดอ่ะไอ้พี่ต้นมึงเกลียดเหรอ
ไอ้ โอ้โห
เอาพี่
เหรอเกลียดเหรอ
เออ
แป้ง
ไอ้พี่ต้นมึงเกลียดเกมว่าทอง
แป้ง
พี่แล้วพี่เอาไอ้เปิ้ลทองมา
พี่ต้นเกลียด
แป้ง
ทำไมอ่ะอ๋อสับฆาตกรเหรอ
ให้ฆาตกรอ้าว
เฮ้ย
เอา
เอา
ให้เวลาชีวิตดิ
ผมไม่รู้พี่
ตายกูชนะ
เหลือเวลา 1 นาทีครับ
ยัง
เฮ้ยเฮ้ย
เหลือเวลา1 นาที1 นาที1 นาทีเหลือ1 นาที
ไปแล้ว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 จ้าไม่อยู่แล้วจ้าไม่อยู่แล้ว
กล้า
ไอ้เปียกวิ่งเลยเปียกไอ้เปียกไอ้เปียกเอามองแบ็กเอามองแบ็ก
จ้า เฮ้ยเอา
เอามองแบ็กวิ่งอยู่เอามองแบ็กวิ่งเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
นั่งนั่งเฮ้ยเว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 ้ยไปตาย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 เกือบตาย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 ไปแล้วไปแล้ว
ไอ้ก้าไอ้ก้าไอ้ก้าตายแน่
เฮ้ยลูกากู number one number god ไอ้กา number one number god ว้าว
เลยเลยเลย
ไอ้ก้าเกียร์ก้ามันเกียร์ก้ามัน
กระโดด
ไอ้เกียร์ไอ้เกียร์เป็นฆาตกรเหรือเนี่ยไม่รู้เลยนะเนี่ย
เฮ้ยมันหนียังไงวะ
กล้าไป
เฮ้ย
เกียร์เป็น
แล้วกล้า
ผมไม่รู้เลย
ฆาตกร
ไปแล้วน้องกล้าไปแล้ว
กล้าเราพี่ด้วย
อ้าย
จีจ
เรียบีร้อยเหลือเวลาอีก20 นาทีพวกเราก็ชนะแล้ว20 วิเดี๋ยว20 วินะครับ
20 นาที
โอ้คือยามันฆ่าผมคนแรกเลยคือยามันโคตรเนียนคือยามันซื้อใจผมว่ะ
บ้าไปแล้ว
โคตรโกงโอเครอบสองไหมรอบสองรอบสองรอบสอง
ไม่ไหวเลยเหลี่ยมเต๋อ
ไม่ถูก
คิวเม้งเลยแล้วกัน มาครับทุกคนรอบสองครับสุ่มเลยครับกักสุ่ม
นางก้า
คนที่เป็นแล้วไม่ต้องสุ่มคนที่เป็นต้องสุ่มเอาใครกดเครื่องโกงเอาไอ้ก้าวนั่นไปแหละโอเคตามผมสุ่มครับ
เอา โอเค ไม่ไหวเลย
เฮ้ยผมได้เป็นฆาตกรว่ะจริงอันนี้เรื่องจริง
เฮ้ย
อื
ไปแล้วไปแล้วเก็บบัตรไปแล้ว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 
ม
ไปละ
ไปแล้วไปแล้วเฮ้ยคอมพี่เต็มเลย
เฮ้ยฆาตกรคนไหนอะมีใครเก็บดาบไปบ้างอะ
ยืมค่านะครับยืมค่ากันนะครับ
ใครคือ
กูเก็บยาไปก็กูเก็บไปสองอันแล้ว
ใครเหลี่ยมวะไปแล้ว
นะ
ผมไปแล้วผมไปแล้วผมบอกเลยว่าหาผมไม่เจอหรอกผมแอบด้วย
ตามส action มา4 ทีจะเวลาครับทุกคนฆาตกรสามารถเลือกฆ่าได้แล้วนะครับไปแล้วครับ
อืม
โย่
ผมไม่ได้เป็นหรอผมไม่ได้เป็นผมไม่ได้เป็นจริงๆไอพี่ต๊ด
ว้าว
ไอ้ผมไม่ได้เป็นครับ
เองมีพิรุธแน่
ผมไม่ได้เป็นครับผมไม่ได้เป็นครับ
มีพิรุธมีพิรุธมีพิรุธ
ต้องหาที่แอบแล้ว
ตอนนี้เคียวยะไม่ได้เป็นโชว์ผมไปเคียวยะได้นะครับเพราะเคียวยะเคยเป็นมาแล้ว
ผม ว่าเออจริง
อันนี้เรื่องจริงนี่เรื่องจริง
กล้าอย่า พี่เชื่อใจกล้า
ใครเป็นฆาตกรหรอใครเป็นฆาตกรหรอครับใครเนียนในฝูงชนว่ะเพราะว่าคนที่พูดเยอะคนนั้นเป็นว่ะ
ผมเผากด
ว้าย
ไอ้เหี้ยอ้าวไอ้ก้าเป็นไอ้ก้าเป็นไอ้ก้าทำเนียนโดนฆ่า
กล้ากล้ากล้าอย่าเป็นดิ
ไอ้พี่ต้น
ช่วยด้วย
กล้าอย่าเป็นเยอะ
ไอ้พี่ต้นมึงพี่ต้น
ช่วยด้วยช่วยด้วย
กล้า
กูเห็นดาบอยู่ข้างหลังมึง
ช่วยด้วย
ไอ้กล้าไอ้กล้า
พี่ต้นดาบอยู่ข้างหลัง ไอ้พี่ต้นดาบอยู่ข้างหลังพี่ต้นอ่ะไม่ได้ปั๊บหิวอันลืมไอ้พี่ต้นดาบอยู่ข้างหลังมึงอ่ะกูเห็นนะเมื่อกี้ ไม่อยู่อย่าเพิ่งผม
อะไรพี่ไม่ใช่ผมไม่มีดาบพี่ผมไม่มีดาบจริง
ตายสองศพ
เวนดาบอยู่
เรียบร้อยตาย
จริง
ข้างหลังมึงเลยกู
หมด
จริง
เกลียด
ตายหมดตายสองศพ
จริง
พี่ต้น
จริง
ตายสองศพ
มึงอย่าด่ามาช่องแรกอย่าด่ามาช่องแรกมันนั้นใครรู้หมดนะครับ
จริง อะไรครับ
ไม่ได้แล้วครับไม่ได้
เฮ้ย
ผมไม่มีครับผมว่ามันบั๊ก
แล้วจังหวะนี้นะฮะ
โอ้แล้วตายกันหมดแล้วเหลือกู
เว้ยพี่
เงียบ
เนี่ย
ไม่ได้แล้วนะครับจังหวะนี้หายไปทำไม
ทุกคนครับเหลือผมคนเดียวเหลือผมคนเดียวอย่า
คุณแซมคุณแซมคุณเป็นปะเนี่ยผมไม่รู้เลยเนี่ย
ผมแกล้งตายแล้วผมแกล้งตาย
เฮ้ยแกล้ง
ผมแกล้งตายแกล้งตายแล้ว
ตาย
ผมแกล้งตายแล้วทุกคนครับผมแกล้งตายกระดูกโผล่แล้วกระดูกโผล่
เฮ้ย เฮ้ยฆาตกรมันบื้อมันไม่เห็น
มันบื้อมันบื้อมันบื้อ
เอ้ยอยู่ไหนวะ
ไอ้พี่ต้นพี่แกล้งตายแล้วพี่แกล้งตายตอนนี้พี่ตัวแบนอยู่พี่แบนกับพื้นอยู่
น้องน่ารัก
น้องตะแบนอยู่น้องตะแบนน้องตะแบนพี่แกล้งแบนอยู่พี่แกล้งอยู่ครับพี่ตัวแบน
นั้น
ไอ้แล้วปีเตอร์มันนั่งเฮ้ยกดเฮ้ยเอา
พี่แบนพี่แบน เอ้ยเอามองเอ้ยฆาตกรฆาตกรรถจิตเอ้ยเฮ้ยใครได้โหวตพี่โตดิพี่โตเป็น
เออมองไม่เห็นเลยอ่ะมันอยู่ไหนมัน
ผมโหวตละผมกดปุ่มละ
เฮ้ยไอ้มาดิมาดิมาดิอ่ะจะไปแล้วไปแล้ว
เออ เออ
เฮ้ยของแท้ของแท้ เออน้ำมองน้ำมองไปแล้วไปแล้วไอ้เอามองอัดถือสติ๊กไล่ฟาดมาดีครับมาดีครับ มาดิอะไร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 ยังไม่ยุ่ง ทุกคนมาช่วยหน่อยเร็วทุกคน
ผมช่วยแล้วผมช่วยอยู่ผมช่วยอยู่
ไอ้ก้าช่วยหน่อยก้าช่วยหน่อยพี่โตจ้า
ไอ้กาแตก
เฮ้ยเฮ้ย
อ่า
ควาย
ทีมันไวจังวะทุกคนโอ้อะไรวะพี่ต้นมันโคตรเกรียนเลยอ่ะพี่ต้นเป็นหรือ
ไม่พี่
ไป
ไม่เฮ้ย
เมื่อกี้ผมแอบฆ่าแล้วมีไอ้ก้ามาเห็นจริง
เออก้ามันโคตรเกรียนว่ะทุกคนไป
เออไอ้ก้ามันเกรียนมากทุกคนจริง
ครับ หมดวะโอเคตอนนี้ผมรู้แล้วรู้เลยครับว่าใครเป็นไอ้ก้าเป็นชัวร์ไปเลยอ่ะ
ไปละ
เฮ้ยไม่ใช่พี่ผมพี่แซมนี่แหละเป็นไอ้แก่
ไปแล้ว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 ครับไปแล้วครับ โอเคทุกคนไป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 เดี๋ยวไม่ถึงเวลา4 นาทีนะครับ
ได้เวลาหนีแล้ว
แล้วไปละผมหมดละหมด
ได้เวลาหนีแล้วหมูเฮา
น้ำมัน
เฮ้ย
เอาเว้ย
ผมว่าผมเหมือนกูแซมถือดาบเมื่อกี้
ตีใครเว้ย เฮ้ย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 สีชมพูเฮ้ยสีชมพูเป็นปะวะเฮ้ยสีชมพูสีชมพู
ยังผมไม่ได้ถือดาบ ทุกคนอย่าลืมไปแชร์นะครับอย่าลืมไปแชร์นะครับ โอเค
นี่แหละ
4 นาทีจับเวลานะครับทุกคนมาแล้วครับอาชีพเร็วทุกคนแบกไก่แบกไก่แบกไก่
แบกไก่สวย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 
ฆาตกรอย่าด่าไปช่องแรกนะครับใครเป็นฆาตกรอย่าด่าไปช่องแรกไอ้ก้าเป็นชัวร์รู้เลย
กล้าเป็นแน่นอน
พี่ตอนจีด้วยพี่กายพี่กายผมจีอยู่กับพี่ด้วย
เอ้ย
ไอ้ก้าเป็นชัวร์ไอ้ก้าเป็นชัวร์ไอ้ก้าเป็นจริง
เอาพี่กายเอา
จริงกล้าเป็น
พี่กายผมจะตามพี่
ผมไปแล้วผมหนีดีกว่า
กล้าไม่เอา
ตอนนี้ผมรู้แล้วว่าใครเป็นฆาตกรนะครับตอนนี้
กล้าไม่เอา กล้าพี่ไม่เอา
ผมก็รู้แล้วผมก็รู้แล้ว
เออผมรู้แล้วไอ้ก้าชัวร์ไอ้ก้าชัวร์
ไม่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  no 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 ไอ้
กล้าแน่นอนกล้า แน่
ไอ้ก้าเป็นฆาตกรชัวร์บอกเลย
พวกคนนี้ ไว้แก่อย่าโบยมั่วอย่า
พี่ฟิโต
เฮ้ย
เฮ้ย
มาแล้วพี่ฟรีโตส
เนียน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  พี่แต่ไม่ได้เป็นครับพี่แต่ไม่เป็นชัวร์บอกเลย เฮ้ยผมอยู่คนเดียวผมอยู่ท่ามกลางอวกาศทุกคนครับเฮ้ย เฮ้ย ผมรู้แล้วใครเป็นโอ้โห ไปดีกว่าไปแล้วไปแล้วไปแล้วฆ่าผมไม่ได้หรอกไอ้ฆาตกรไปแล้ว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 
What water
เฮ้ยกูเอื้อมไม่ถึงเอื้อมไม่ถึงทุกคนผมรู้แล้วใครเป็นฆาตกรนะครับ ไอ้ก้าเป็นไอ้ก้าเป็นไอ้ก้าเป็นระวังไว้
ใครครับ
ไม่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 มี no no no
อันนี้เรื่องจริงนี่เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริงไปแล้วครับ
แล้ว เมื่อกี้เดินตกจนจะตายอยู่นะเนี่ยไอ้แก่
ไอ้ก้าเป็นชัวร์ไอ้ก้าเกมมันทอง
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่มีครับไม่ผมว่าไม่น่าจะเป็นพี่นั่นแหละ
ผมเห็นฆาตกรผมเห็นฆาตกรระวังฆาตกรนะครับทุกคน
ไม่เสียงใกล้จัง
ฆาตกรเขามีสี
อุ้ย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 
ค่อนข้าง ขาวๆนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
เดี๋ยว
เกียร์คุณเป็นนะ
ผมไปแล้ว
เฮ้ยมองระวังทั่วมองเฮ้ย
เฮ้ย
ว้าย
เฮ้ยฆาตกรตีกันฆาตกรตีกันเองฆาตกรตีกันเอง
ผม
ผมเจอแล้วผมเจอแล้วไป
คุยเขาติดแล้ว
รู้ยังรู้ยังใครไปรู้ยังรู้ยัง
แล้วไอ้กายไม่อยู่แล้วไปอยู่แล้วไปอยู่แล้วไปอยู่
แล้ว
รู้แล้วรู้แล้ว
แล้ว
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
หนีเพ่นเป็นป่าราบมีหนีเพ่นป่า
ไอ้
ช่วยด้วย
ราบ
พี่ต้น ไอ้พี่ต้นอ๋อใครตายอ่ะเฮ้ย
นะใคร
ไป
กด report ได้ไหมเนี่ยกด
ตาย
report ได้ไหม
ก็ report ไอ้แก
เฮียเอ๊ะอยู่ได้อยู่ได้พี่ต้น
<laughs>
อยู่ได้ พี่ว่าเราอยู่ด้วยกันเราน่าจะอยู่รอดกันนะครับ
ใช่พี่ผมว่าพวกเรารอดกันแล้วแหละ
ใช่ผมคิดว่าเหมือนกัน
มีส่วนมีส่วน
ผมคิดเหมือนกัน
ไม่งั้นพี่คุณเขียวยะจะจากโลกไปแล้ว
เฮียไอ้พี่ต้นเองเห็นฆาตกรแบบพี่บ่
อืม
ไอ้ก้าฆาตกรมา
อยู่ด้วย
ผมเห็น
ฆาตกรมาฆาตกรมา
เอออย่าเอ้ยจะตายจะตายเอา
ไอ้ก้าเป็นฆาตกรพี่
เอาไอ้ก้าตาย
พี่แซมพี่แซม
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปเร็ว
เออหนีแล้วหนีแล้ว
ไอ้ก้าไอ้ก้าช่วยด้วยก้าช่วยด้วย
เฮ้ยเฮ้ยไอ้กากลับ
ตู้กาตู้ กาตู้กา
เฮ้ยเฮ้ย
กา
กาพี่ช่วยอยู่กา
เฮ้ย
ฆาตกรฆาตกร
พี่ช่วยอยู่กาพี่ช่วยอยู่
เฮ้ยเฮ้ย
ฆาตกรฆาตกรตาม
กาพี่ช่วยอยู่
เฮ้ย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 จะตาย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 ไปแล้วไปแล้ว
กูฆาตกรตามกู ช่วยด้วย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 
ไอ้ระเบิดระเบิดไอ้การระเบิดระเบิดจุก
จุกอยู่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 
อ้าว
จุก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 เอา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 
เอาเอาเอา
เอาเฮ้ยเอาเอา
เอาเดโบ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 
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอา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 
มาแล้วจ้ามาแล้วจ้าเฮ้ย
ไปแล้ว
กาตี
ไอ้ก้าไอ้ก้าที่กูไปเนี่ยไอ้ก้า
ไปคู่เลยไปคู่เลยแก โอ้ท่านไปอยู่แล้วไปอยู่แล้วไปอยู่
อยู่ วิ่งสู่ชีวิตสุดขีดชีวิตสุดเดชยังไงไงคือจะร้ายกันอย่างนี้
เฮ้ยนี่ก็สิขึ้นนี่ก็สิขึ้นนี่ก็สิขึ้น
เอ๊ะ
สุดขีด
เอ้ยแล้วมาตีทำไมเอ้า
กบฏจะไปกบฏทำไมไปไปไป
ช่วยด้วย ช่วยผมด้วยผมด้วยจะตายแล้ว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 แต่ยังไม่ใช่วันนี้
พี่ต้นไป
หนีหนี
ไม่ใช่วันนี้ไม่ใช่วันนี้
พี่การไปช่วยพี่แซมเร็วพี่การ
มาไม่ช่วยกันไม่ช่วย
เรากำลังไปช่วยพี่แซม
เฮ้ยพี่จูโคตรเก่งอะครับ
พี่แซมผมกำลังช่วยพี่อยู่ครับผม
ได้เลยพี่ต๊อด
ไอ้
เอา
สู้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 
เฮ้ยว้าวเอาเอ
ไอ้ก้าไอ้ก้า ไอ้ก้าคุณก้า
อะไรวะนะ
า
ไอ้ก้าตายแล้วตายเลยก้าตายแล้วตายเลยก้า
ไม่ไหวเลยโอ้ย
จุกจุกจุก
จู
วิ่ง จูกันแบบป่าราบจูกันแบบป่าราบ
เนี่ยผมจูอยู่เนี่ยผมจูอยู่จูอยู่
ผม ช่วยอยู่ผมช่วยอยู่ยิง
เฮ้ยเอา
เอาเรียบร้อยแตกเลยพี่
เ
ฮ่าฮ่าพี่เขา
โต๊ด
หลือเวลา 40วิครับ
หาผมไม่เจอหรอกผมแอบอย่างเนียน
เหลือเวลา40วิครับเหลือเวลา40วิครับ
เฮ้ยเฮ้ยพี่กายไปทำอะไรตรงมุมอ่ะ
พี่โต๊ด
โต๊ะทำ
พี่โต๊ด
ทำไปตรงนั้นแหละ
ไปทำอะไรตรงมุมอ่ะ
ฆาตกรเขากำลังส่องกล้องทางไกลว่ะ
โต๊ะทำไปตรงสีแดงอ่ะ
กำลังงงอยู่เขากำลัง
เฮียทำไมต้องสีแดงอะเฮีย
<laughs> อ่ะเป็นแดงๆ อ๋ออ๋อนี่เทื่อนะ
เฮ้ยผมตายแล้ว
อ๋อคนแก่สีแดงนี่ตกใจเนื้ออะไรเอ้ยเอา
อ๋อ
เอาเฮ้ยเฮ้ย
นี่ไงไม่พี่โต๊ดทำแก้ตายกระดูกโผล่แล้วกระดูกโผล่แล้วตายเออ
ตา
เนี่ยหมอบ
เหลือเวลาอีก10 วินะครับทุกคน
เอาไก่บางตัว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 
9 8 7
ไอ้
เฮ้ยเฮ้ย
6 3เฮ้ย 3 2 1หมดเวลาเฮ้ย
เฮ้ย มีวะมาเลยวะ
เย
มองอันวาได้วะ
่เย่เย่
นี่หมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้วจะ
ลงท่อ ลงท่อลงท่อ
เอ้า
หลวงพ่อโตว่ะหลวงพ่อโตชนะว่ะเอาเรื่องนะครับทุก
ลงท่อ
เย่
คนไปไปทุกคนรอบท้ายรอบท้าย ขับคิวเลยละกันต้องเลยกา
อ่ะ
เอา
ไอ้ก้าเหลือเวลามึงคุยสินะว่าใครจะเป็น
ผมเป็น
แป๊บนึงใส่
ผมไม่เห็นตัว
ป้าใส่ไหนมันต้องใส่สองคนบล็อกอะ พี่ทิ้งละ
ทำไมมันมีแต่คุณคือผู้รอดชีวิตวะเนี่ย
ป้าใส่ไหนของป้าใบไบโพล่า
เวลาน้ำก้า
ไปไปไป
เจอ
คุณคือตุ๊กอะมันเขียนอะไรกัน
ไหนวะขอดูก่อน
นี่สมละเฮ้ยกูเป็นว่ะ
ไม่ผม ยังอย่าเพิ่งผมอยากดูว่า
สมละเฮ้ย เอ้ยกูไม่เป็นว่ะเอ้ยกูเป็นบ่อยจังวะไอ้ก้าลองกดสุ่มเล่นๆนี่
เอ้ย ผมก็เป็น
เอ้ยมึงก็เป็นว่ะไอ้ก้าเรามือปล่อยได้ตัวกูกดสุ่มเล่นๆปึ๊บ คุณคือฆาตกรว่ะคุณกดสุ่มเล่นๆดิ
เป็นเฮ้ยผมขอกดคนแรกได้ไหมพี่แซมอยากเป็นอ่ะ
ปึ๊บ
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวนะกูว่ามันบั๊กแล้วไอ้ก้าจริงไปนึง อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวไม่นี่ว่ะไอ้ก้าลองมึงลองใส่ดิ โอเคโอเคอะ แกลองใส่ดิเออกูว่ามันกดสุ่มใครกดคนแรกคนนั้นเป็นฆาตกรเว้ย
เอาใคร
ผมกดแล้วผมกดคนแรกนะผม
เฮ้ยลองนี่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 เป็นหนึ่งลองอ่ะเรา
เป็นดีวะ
ตอนนั้นผมกดคนสุดท้ายผมเป็นฆาตกรนะพี่
เออเอ้ยเดี๋ยวผู้รอดชีวิตอ่ะนะเดี๋ยวมันก็มันแปลกว่ะ เออนี่ผู้รอดชีวิต
หนอน
เอออันนี้ฆาตกร
สุ่มโอเคมาพี่แก
พี่ฟิโต้ไม่เห็นพี่หรอกพี่
มากะ
ผมก็ไม่เห็นพี่เหมือนกัน
3 2 1 action ไอ้ก้าตอนนี้เหลือแค่เราสองคนแล้วใครจะเป็นฆาตกร
ไม่
ใช่แล้วใครก่อนดีกว่า
คุณหาผมไม่เจอหรอก
ผมก่อนดีกว่าผมก่อน
เออมึงก่อนเลยก็ได้
คุณหาผม
เบรก
ออกไป
ใครเอ้ยแล้วมีคนรู้อ่ะ
ได้แล้วเอ้าทำไมผู้รอดชีวิตสองอันเลยอ่ะเอ้าใส่เกินใส่เกินวะ
เอา ใคร อ่ะ
ใครมันสรรหาใส่เกินวะเอาไปเอาขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้น
ใครอ่ะ เอาคืนเก็บเฮ้ยขยับไปไกลๆดิเอ้ยไอ้น้องไก่ไป
เอา
เออเลยน้ำมันไม่ด้วย
อ๋อเนี่ยน้องไก่นะ เนี่ยน้องไก่ถ้าตายแล้วเป็นน้องไก่
เฮ้ยเฮ้ย
มาก้าไป 3 2 มึงรีบอ่ะก้า
ได้ละ
ไอ้ก้าไหม
เอา
กูยังไม่กดสุ่มเลยไอ้เก๋
เลย หมูก็สุ่มแล้ว
นี่เอาผู้รอดชีวิตอะไรกัน
เบรก
นี่ผมเจอกระดาษผมจะกระดาษเดินได้เหมือนกันวะ
แป้งไป 3
เฮ้ยเอ้ย
3 2 3กูจะ
2เบรก
action มาก้าสุ่มยัง
ยัง โอ้ย
กูเป็นไอ้ก้ากูเป็น
เอ้ย
อ้าว
เฮ้ย
ทุกคนนี้ทุกคนนี้
อะไร
อ้าว
กูเป็นฆาตกรเอ้ยหยอกเล่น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 
จริง เดี๋ยว
ต้องสุ่มนะครับ
ไปละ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 
ทุกคนใครคิดว่ากล้าเป็นนะครับกด1นะครับผมว่ากล้าเป็นอันนี้ชัวร์อันนี้ชัวร์
ผมว่าผมกดศูนย์แล้วผมกดศูนย์
โอ้ยพิมพ์มากด พิมพ์2มาเต็มไปหมดเลยเต็มช่องแช
โอ้
ผมเชื่อใจผมเชื่อใจผมเชื่อใจน้องและเพื่อนผมเชื่อใจน้องและเพื่อนผม
ทเลย
มาครับ
ไม่มีทางใครเป็น
4 ทีจับเวลานะครับทุกคนต้องชีวิตรอดนะ
เฮ้ยอะไรวะ
เอา
ครับ
ไอ้
หกเลย
ไม่มีใครเป็น
ทุกคนระวังไอ้ก้าวไว้กูบอกกันนั่นแหละผมพี่บอกกันนะจริงอันนี้เรื่องอันนี้เชื่ออันนี้เชื่อพี่ทุกคนดู
ไม่มี
เอ้ย
ผมมีสติ๊กในมือ
พี่ผมเชื่อ
เห็นไหม
เชื่อว่า
พี่ครับผม
โอ้ย
ผมเชื่อ
เชื่อพี่
สติ๊กมันก็แค่ของประกอบของน้อง
ว่าคุณ เชื่อว่า
ธนูพี่ก็มีธนูพี่ก็มีไอพี่ต้น
กาย ไม่ใช่ครับเป็น
พี่อาจจะหยิบมาก็ได้
พี่ดา
ไอพี่ต้นไอพี่ต้นดูพี่ไม่มีดาบพี่มีสติ๊ก
นะผมว่า เออ พี่ฆาตกรล่างพี่ฆาตกรล่างพี่
เฮ้ยพี่ต้นไปกินก่อนมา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 
เฮ้ยฆาตกรพี่ฆาตกรพี่
พี่ต้นไอ้ก้าเป็นฆาตกรไอ้โรคจิต
น่ากลัวน่ากลัว
ช่วยด้วยช่วยด้วยไอ้น้องไก่ไอ้น้องไก่แก่อุ้ย
พี่ต้นไปพี่ต้นไปสิพี่ต้นไอ้ก้าเป็นฆาตกรเชื่อพี่พี่พูดจริงพูดจริงพูดจริง
พี่ผมเห็นด้วยผมเห็นด้วย
เชื่อผมเชื่อผมเชื่อ
อย่ายิงเอายิงนะได้ไงได้ไงกันกอตีแล้วกันกอตีแล้วไปดีกว่าใครเป็นน้องไก่วะ
แป้ง
<laughs> น้องไก่เดินได้ไอ้ก้ามันจะฆ่าคนทุกคนไอ้ก้ามันจะเนียน
กล้าอย่าฆ่าคนดิกล้าเหมือนเนียนอ่ะ
ไอ้การไม่ไม่ ได้เป็นครับการไม่ได้เป็นครับ
ไอ้ก้าไม่โคตรจะเนียนว่ะทุกคนครับผมบอกเลยไอ้ก้ามันเนียนจริง
ไอ้การ number one number god เอ้ยไอ้พี่โต๊ดไอ้กบฏไอ้แก่ไอ้
บอกเลยตอนนี้ไอ้ก้ามันแอบฆ่าคนไปแล้วหลายคนเลยบอกเลยตอนนี้จริงอันนี้เรื่องจริงครับทุกคนเรื่องจริง
เฮ้ยไอ้พี่โต๊ดเอ้ยไอ้พี่โต๊ดมันจะยิงแต่ผมอะเอ้ยอสรพิษ
จริงอันนี้งงอันนี้งง
แม่
ไอ้เนี่ยมึงจะตีทำไมวะเฮ้ย
เฮ้ยโอ้ทุกคนกดแท็บ เฮ้ยทุกคนแท็บไอ้ก้าฆ่าปลาไปแล้วไอ้ก้าปลาไปแล้ว ไอ้ก้าฆ่าปลาไปแล้ว
เฮ้ยผมเฮ้ยข้าปลา
ไอ้ก้ามึงฆ่าปลาแล้วเหรอ
ไม่ปลาเลยวะ ไม่ใช่ครับอยู่กับพี่โต๊ด
มึงก็แหลกฆ่ามึงฆ่าไอ้ก้าเป็นฆาตกร
ผมอยู่กับพี่โต๊ดครับ เอ้ยเฮ้ยพี่โต๊ดไอ้พี่โต๊ดฆ่าผมว่าเฮ้ย
ผมดูเคียวยะไม่ใช่แบบเคียวยะดูไม่เชื่อใช่ไหมเคียวยะ
เออกล้าแม่งเลวอ่ะ
ใช่ใช่จริง
ผมดูเคียวยะไอ้ก้าเป็นไอ้ก้าเป็นระวัง
เออกล้านิสัยไม่ดีเลย
กล้าเป็นกล้าเป็น
พี่ต้นไอ้เนี่ยไอ้ก้า
ไม่
มันจะฆ่ากูไอ้ก้าจะฆ่ากูทุกคนไอ้ก้ามันจะฆ่าผมไอ้ก้ามันจะฆ่าผม
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยตื่นตระหนกตกใจตื่นตระหนกตกใจเฮ้ย
หมดไปแล้ว 1 นาทีครึ่งครับไอ้ก้ามันจะฆ่าผมไอ้ก้ามึงจะเนียนในฆาตกรทำไมน่ะ
มันก็ต้องเนียนด้วยวะ
จริงไอ้ก้ามันเนียนเนี่ยกูเจอก้า
มึงจะตีทำไมวะ
เฮ้ยผมเหลือ
แค่นี่ เอ้าไอ้ก้าตายแล้วเอาเกมจบแล้วเดี๋ยวผมฆาตกรตายแล้วเกมจบแล้ว
อ่ะ เอ้า
เอา
งง
เสียบ
พี่ได้เป็น
<laughs>
อะไรยังมึงก็เป็นมึงก็เป็นไอ้ก้ามึงก็เป็นอย่ามาเนียนอย่ามาเนียนอย่ามาเนียนโกหกใช่ไหมขยะ
พี่ได้เป็นเหรอวะเฮ้ย
ใช่ใช่ผมเชื่อใจคุณแซม
ขยะเรากดแท็บขยะกดแท็บเดี๋ยวมันเหลือตั้งหลายคน ขยะอยู่ไหนวะ
เออ
ขยะอยู่ไหนวะ ทุกท่านเห็นขยะไหมครับ
นะ
มันไหนวะพี่เคียวยะ
ผมซ่อนอยู่ผมซ่อนอยู่
ไอ้น้องไก่ไอ้น้องไก่ไอ้น้องไก่หยุด
คุณรู้ได้ไงวะคุณรู้ได้ไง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 
หยุด โอ้ยน้องไก่คุณเว้ยน้องไก่คุณเฮ้ยอยู่นะไอ้เอามองไว้
ไม่คุณเปลี่ยนคุณเปลี่ยน
ไม่ไหว
ไม่ผมแอบแล้วผมแอบ
เว้ย
อ้าว
เรียบร้อยตกลงไอ้ก้าเป็นใช่ไหม
เรียบร้อย
จริงกล้าเป็น
นะ
จริงใจพี่กล้าเป็น
โอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ถือว่าหอมปากหอมคอแล้วกันนะครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่องเคียวยะคุงไซโคฟิโตสเคนตอนและก็ลาเฟียใต้คลิปด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าเขาน่าจะซ่อนแอบเป็นอะไรอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยกันนะครับบ๊ายบายครับผม
เป็นน้องไก่
จู่
เป็นน้องไก่